นี่คือสคริปต์วิดีโอสำหรับ YouTube โดยมีความยาวประมาณ สองพัน คำเกี่ยวกับ Kawasaki Ninja พร้อมการอัปเดตราคาปัจจุบันในประเทศไทย แทรกช่องว่างในภาษาไทยและเริ่มต้นด้วยบทแนะนำช่อง Channel Intro โดยไม่มีตัวอักษรหนา ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา เราจะพาคุณไปรู้จักกับบิ๊กไบค์ในตระกูล Kawasaki Ninja และอัปเดตราคาล่าสุดในไทยพร้อมรีวิวรายละเอียดแบบครบถ้วน ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงที่มาของ Kawasaki Ninja หลายรุ่นตั้งแต่ Ninja รุ่นเล็กไปจนถึง แซด เอ็กซ์ Series Super Sport Bike รวมถึงราคาในไทยปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อให้คุณเข้าใจภาพรวมของแต่ละรุ่น มาเริ่มกันที่ต้นกำเนิดของตระกูลนินจา Kawasaki Ninja เป็นชื่อรุ่นของรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตจากคาวาซากิที่มีทั้งเครื่องยนต์แบบคู่สูบเรียงในรุ่นเริ่มต้น เช่นนินจา สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อย หกร้อยห้าสิบ และรุ่นซูเปอร์สปอร์ตแบบ inline four เช่น แซด เอ็กซ์ หก อาร์ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ รวมถึง Ninja เอช สอง ที่มีระบบซูเปอร์ชาร์จ นินจารุ่นที่ไม่มี แซด เอ็กซ์ มักจะเน้นใช้งานทั่วไปขี่ใช้งานได้หลากหลายขณะที่ แซด เอ็กซ์ Series จะเน้นประสิทธิภาพล้วนๆเหมาะกับการขับขี่บนสนามแข่ง ตอนนี้เรามาดูกันทีละรุ่นว่าในประเทศไทย รุ่นที่ขายทั่วไปมีอะไรบ้างและราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อิงข้อมูลจาก Kawasaki Thailand และ Sigwheel อัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า Ninja สี่ร้อย หนึ่งในรุ่นยอดนิยมสำหรับผู้เริ่มต้นหรือผู้ที่ขี่ในเมือง Kawasaki Ninja สี่ร้อย ประกอบในไทยเครื่องยนต์ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี twin cylinder ขับนุ่มขี่ง่ายราคาในไทยล่าสุดคือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับรุ่น standard Ninja ห้าร้อย เซ รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ซีซี ใกล้เคียง แต่แรงขึ้นเล็กน้อยราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท Ninja หกร้อยห้าสิบ คลาสกลางยอดนิยมมีเครื่องยนต์ หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี parallel twin รุ่นล่าสุดขายในไทยราคาเริ่มต้นประมาณ สองแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทบาท ต่างสีหรือออปชั่น ในบางแหล่งพบว่าราคาปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งอาจเป็นราคาโปรโมชั่นหรือลดพิเศษจากดีลเลอร์ Ninja แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ รุ่นเครื่องยนต์ สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี inline four สุดจี๊ดประกอบในไทยราคาล่าสุดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบาท โอ ที อาร์ กรุงเทพมหานครมีโปรโมชั่นประกันและ gift voucher ด้วย Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม เครื่องยนต์ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี inline four เทียบเท่า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ แต่แรงและใหญ่กว่าราคาเริ่มต้นประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถึง สามแสนสองหมื่น บาทขึ้นกับรุ่น เอส อี หรือ Standard Ninja แซด เอ็กซ์ หก อาร์ Super Sport หกร้อย ซีซี อัปเดตใหม่ปี ยี่สิบ ยกกำลัง ยี่สิบห้า ราคาอยู่ที่ สามแสน นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบาทโดยประมาณ Ninja แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ รุ่นซูเปอร์ไบค์ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ตัวแข่งระดับ ดับเบิลยู เอส บี เค ราคาประมาณ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ และ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสามพัน บาทสำหรับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ อาร์ รุ่นท็อปสเปค Ninja เอช สอง รุ่นเรือธงมีซูเปอร์ชาร์จเครื่องยนต์ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ราคาสูงถึง หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่น บาทบาท รวมแวตแล้ว ขีดขีดขีด ตารางราคาแบบสั้น สรุปภาพรวม Ninja สี่ร้อย ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท Ninja ห้าร้อย เซ่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท Ninja หกร้อยห้าสิบ ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ลบ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลบ สามแสนสองหมื่น แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ประมาณ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ อาร์ ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสามพัน บาท เอช สอง ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่น บาท ขีดขีดขีด เอาละทีนี้เรามาไล่รีวิวทีละรุ่น Ninja สี่ร้อย เครื่อง สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี parallel twin ให้แรงขับที่ดีควบคุมง่ายเหมาะกับผู้เริ่มต้นหรือใช้งานในเมือง เบาเพียงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมไม่เมื่อยหลัง ช่วงล่างและเบรกดีมี เอ บี เอส ราคาน่าสนใจไม่แรงจนเกินไปเหมาะกับคนที่ขี่ทุกวันหรือขี่เล่นก็น่าสนุก Ninja หกร้อยห้าสิบ Ninja ห้าร้อย เอส อี เป็นตัวเลือกคลาสกลางที่ทรงพลังขึ้น ใช้งานทางไกลได้ดี Ninja หกร้อยห้าสิบ มี power และ torque ที่มากกว่า สี่ร้อย และ body ใหญ่กว่า Ninja ห้าร้อย เอส อี เป็นรุ่น transition จาก สี่ร้อย สู่ หกร้อยห้าสิบ ราคาใกล้เคียงแต่แรงกว่าชัดเจน ราคาทั้งสองอยู่ในระดับกลางไม่สูงจนเกินไปเหมาะกับวัยทำงานหรือผู้ชอบขับจริงจัง Ninja แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ และ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ มีเครื่อง สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี Inline four อย่าตกใจแม้เป็นแค่ สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี แต่เสียงและความเร้าใจล้น แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ เพิ่มพลังอีกระดับด้วยเครื่อง สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี Inline four ที่แรงกว่าและมีช่วงสูงสุดขับสนุกกว่า ทั้งสองรุ่นประกอบในไทยและมีราคาน่าสนใจสำหรับผู้ที่อยากสัมผัส Inline four สุดจี๊ดในชีวิตจริง Ninja แซด เอ็กซ์ หก อาร์ รถซุปเปอร์สปอร์ตรุ่น หกร้อย ซีซี ดีไซน์และฟีเจอร์คล้าย แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ แต่ในระดับกลางเหมาะกับสายสนามหรือคนที่ขับเร็วเป็นประจำ ใช้ Full Color ที เอฟ ที Riding Modes Smartphone Connectivity โดยตรงจากโรงงาน ราคาขายในไทยอัปเดตล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Ninja แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ รุ่นท็อปสำหรับผู้ที่ต้องการความแรงระดับ ดับเบิลยู เอส บี เค แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ธรรมดา ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ อาร์ รุ่น Race Spec ราคา หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสามพัน บาท Ninja เอช สอง มาพร้อม supercharge เครื่องยนต์ inline four เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้แรงม้ามหาศาลและสมรรถนะสุดโต่ง เหมาะกับผู้ที่ต้องการซูเปอร์ไบค์ระดับ high-end ราคาสูงถึง หนึ่งจุดหกสอง ล้านบาท ขีดขีดขีด ค่าบำรุงรักษา ตัวอย่างเช่น Ninja สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยห้าสิบ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ และ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ มีแพ็กเกจ servicing สาม ครั้ง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร ราคาประมาณ สามพันห้าร้อย บาทและ ห้า ครั้ง สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ราคาประมาณ ห้าพันแปดร้อย ถึง เก้าพันเก้าร้อย บาทขึ้นกับรุ่น ผู้ใช้หลายรายใน Reddit พูดว่า Service Cost ของ Ninja อาจสูงกว่าค่ายอื่นเล็กน้อยแต่คุณภาพรถคุ้มค่าต่อการลงทุน ขีดขีดขีด คำแนะนำการเลือกตามไลฟ์สไตล์ ถ้าอยากเริ่มต้นขับสปอร์ตเบาๆค่าใช้จ่ายไม่สูง Ninja สี่ร้อย ถ้าต้องการสปอร์ตคลาสกลางใช้งานจริงจัง Ninja หกร้อยห้าสิบ หรือ ห้าร้อย เอส อี ถ้าอยากสัมผัส inline four เสียงเร้าใจ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ หรือ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ถ้าชอบความเร็วระดับซุปเปอร์สปอร์ต แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ถ้าต้องการสุดยอดระดับ race spec แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ หรือ เอช สอง ขีดขีดขีด สรุปสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อในไทยปี สองพันยี่สิบห้า ราคาทุกรุ่นรวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ไม่รวมค่าใช้จ่ายจดทะเบียน ประกันพอ รอเรือ บ และอุปกรณ์เสริม ควรไปดูรุ่นทดลองขี่จริงที่ดีลเลอร์คาวาซากิไทยแลนด์ พิจารณางบประมาณเบื้องต้นพร้อมคิดถึงค่าใช้จ่ายต่อปีเช่นบำรุงรักษา ประกัน สำรวจโปรโมชั่นประจำเดือนของดีลเลอร์ บางรุ่นอาจมี gift voucher หรือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หวังว่าสคริปต์นี้จะช่วยให้ท่านสร้างวิดีโอได้อย่างครบถ้วน ทั้งข้อมูลเทคนิคราคาและรีวิวเปรียบเทียบรุ่นต่างๆ หากต้องการให้เติมเนื้อหาการใช้งานจริง ขับทางไกลหรือมุมกล้องแนะนำใส่ในวิดีโอตอนต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ